สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เรายังใช้หนังสือแบบฝึกหัดเล่มเดิมนะคะ เด็กๆอ่าวันนี้นะคะคุณครูมีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอหรือวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวน หนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก หรือจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ มันเป็นตัวอย่างนะคะ หรือเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเพื่อให้เด็กๆศึกษานะคะ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมี คลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอย่างการสอนอาการทำแบบฝึกหัดหรือทำกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ตอนแต่ตอนนี้เราไปดูคลิปเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ
มาดูตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลักกันนะครับ จากรูปนะครับ ดินสอสองกล่อง กล่องละสิบแท่ง มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง สิบบวกสิบเท่ากับยี่สิบ สองคูณสิบเท่ากับยี่สิบ มีดินสอทั้งหมดยี่สิบแท่ง จากรูปนี้นะครับ อาภามีตารางสิบแปดแผ่น แต่ละแผ่นมีสิบหน่วย มีทั้งหมดกี่หน่วย สิบบวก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 สิบเท่ากับแปดคูณสิบเท่ากับแปดสิบนะครับ มีทั้งหมดแปดสิบหน่วย นักเรียนสามคนได้รับรางวัลเป็นดินสอคนละสิบสองแท่ง มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง สามคูณสิบสองเท่ากับเท่าไร เรามาใช้การสลับที่และการจัดหมู่ของการบวกในการหาคำตอบกันนะครับ สามคูณสิบสอง ก็คือสิบสองบวกกันสามครั้งนั่นเองนะครับ จะได้เท่ากับ สิบสอง บวก สิบสอง บวก สิบสอง สิบสอง นะครับ จะแบ่งออกเป็น สิบ บวก สอง จะได้เท่ากับ สิบ บวก สอง บวก สิบ บวก สอง บวก สิบ บวก สอง ทีนี้เรามาใช้การสลับที่การบวกกันนะครับ เพื่อให้คำนวณได้ง่ายขึ้น จะได้เท่ากับ สิบ บวก สิบ บวก สิบ บวก สอง บวก สอง บวก สอง จาก สิบ บวกกันสามครั้ง และ สอง บวกกันสามครั้ง จะได้เท่ากับ วงเล็บเปิด สามคูณสิบ วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สามคูณสอง วงเล็บปิด สามคูณสิบ เท่ากับ สามสิบ สามคูณสอง เท่ากับ หก จะได้เท่ากับ สามสิบ บวก หก นะครับ สามสิบ บวก หก เท่ากับ สามสิบหก จะได้ว่านักเรียนสามคนมีดินสอทั้งหมด สามสิบหก แท่งนะครับ มาดูวิธีคูณในแนวตั้งโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายกันนะครับ สามคูณสิบสอง เท่ากับเท่าไร วิธีคูณในแนวตั้งก็คือ สิบสอง คูณ สาม แบบนี้นะครับ ทีนี้เขียนจำนวนในรูปกระจายแบบนี้นะครับ สิบสอง จะได้เท่ากับ สิบ บวก สอง แบบนี้ สิบ บวก สอง คูณ สาม สาม คูณ สอง เท่ากับ หก สาม คูณ สิบ เท่ากับ สามสิบ จะได้เท่ากับ สามสิบ บวก หก เท่ากับ สามสิบหก นะครับ เรียก สิบสอง ว่าตัวตั้ง เรียก สาม ว่าตัวคูณ เรียก สามสิบหก ว่าผลคูณนะครับ มาดูวิธีคูณกันนะครับ สาม คูณ สิบสอง เท่ากับเท่าไร สาม คูณ สอง เท่ากับ หก สาม คูณ สิบ เท่ากับ สามสิบ หก บวก สามสิบ เท่ากับ สามสิบหก แบบนี้นะครับ วิธีลัด สิบสอง คูณ สาม สาม คูณ สอง เท่ากับ หก สาม คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อาทรมีท่อนไม้อยู่ห้ากอง กองละ สิบห้า ท่อน อาทรมีท่อนไม้ทั้งหมดกี่ท่อน ห้า คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไร มาใช้การสลับที่และการจัดหมู่ของการบวกในการหาคำตอบกันนะครับ ห้า คูณ สิบห้า ก็คือ สิบห้า บวกกัน ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ จะได้เท่ากับ สิบห้า บวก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  สิบห้า สิบห้า จะแบ่งออกเป็น สิบ บวก ห้า จะได้เท่ากับ สิบ บวก ห้า บวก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  สิบ บวก ห้า แบบนี้นะครับ ทีนี้มาใช้การสลับที่ของการบวกในการคำนวณให้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้เท่ากับ สิบ บวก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  สิบ ห้า ครั้งแบบนี้ บวก ห้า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  ห้า ครั้งแบบนี้ จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด ห้า คูณ สิบ วงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิด ห้า คูณ ห้า วงเล็บปิด ห้า คูณ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้เท่ากับ ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ อาทรมีท่อนไม้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ท่อน มาดูวิธีคูณในแนวตั้งโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายกันนะครับ ห้า คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไร วิธีคูณในแนวตั้งจะเขียนแบบนี้นะครับ สิบห้า คูณ ห้า แบบนี้ ทีนี้เขียนจำนวนในรูปกระจาย สิบห้า เท่ากับ สิบ บวก ห้า แบบนี้ สิบ บวก ห้า คูณ ห้า ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ห้า คูณ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ จะได้เท่ากับ ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ มาดูวิธีคูณกันนะครับ ห้า คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไร ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า ห้าคูณสิบเท่ากับห้าสิบ ยี่สิบห้าบวกห้าสิบเท่ากับเจ็ดสิบห้านะครับ วิธีลัด สิบห้าคูณห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใส่ห้าในหลักหน่วย ทดสองในหลักสิบ ห้าคูณหนึ่งสิบได้ห้าสิบ รวมกับทดอีกสองสิบได้เจ็ดสิบใส่เจ็ดในหลักสิบจะได้เท่ากับเจ็ดสิบห้านะครับ อาทรมีท่อนไม้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าท่อน มาดูการคูณในรูปการบวกกันนะครับ การบวกเขียนในรูปการคูณได้ และการคูณเขียนในรูปการบวกได้ หนึ่งกลุ่มของสองเท่ากับหนึ่งคูณสองเท่ากับสอง สองกลุ่มของสองเท่ากับสองคูณสองเท่ากับสองบวกกันสองครั้งเท่ากับสี่นะครับ สามกลุ่มของสองเท่ากับ สามคูณสองเท่ากับสองบวกกันสามครั้งจะได้เท่ากับหก สี่กลุ่มของสองเท่ากับสี่คูณสองเท่ากับสองบวกกันสี่ครั้งจะได้เท่ากับแปด ห้ากลุ่มของสองเท่ากับห้าคูณสองเท่ากับสองบวกกันห้าครั้งจะได้เท่ากับสิบ หกกลุ่มของสองเท่ากับหกคูณสองเท่ากับสองบวกกันหกครั้งจะได้เท่ากับสิบสอง เจ็ดกลุ่มของสองเท่ากับ เจ็ดคูณสองเท่ากับสองบวกกันเจ็ดครั้งจะได้เท่ากับสิบสี่ แปดกลุ่มของสองเท่ากับ แปดคูณสองเท่ากับสองบวกกันแปดครั้งจะได้เท่ากับสิบหก เก้ากลุ่มของสองเท่ากับเก้าคูณสองเท่ากับสองบวกกันเก้าครั้งจะได้เท่ากับสิบแปด สิบกลุ่มของสองเท่ากับ สิบคูณสองเท่ากับสองบวกกันสิบครั้งจะได้เท่ากับยี่สิบ สิบเอ็ดกลุ่มของสองเท่ากับสิบเอ็ดคูณสองเท่ากับสองบวกกันสิบเอ็ดครั้งจะได้เท่ากับยี่สิบสอง สิบสองกลุ่มของสองเท่ากับ สิบสองคูณสองเท่ากับสองบวกกันสิบสองครั้งจะได้เท่ากับยี่สิบสี่ การสลับที่การคูณ การคูณจำนวนนับสองจำนวนเมื่อสลับที่กันผลคูณย่อมเท่ากันนะครับ จากหนึ่งคูณสองจะได้เท่ากับสองคูณหนึ่ง สามคูณสองจะได้เท่ากับสองคูณสาม สี่คูณสองเท่ากับสองคูณสี่ ห้าคูณสองเท่ากับสองคูณห้า หกคูณสองเท่ากับสองคูณหก เจ็ดคูณสองเท่ากับสองคูณเจ็ด แปดคูณสองเท่ากับสองคูณแปด เก้าคูณสองเท่ากับสองคูณเก้านำไปสู่การสร้างสูตรคูณเพื่อช่วยในการท่องจำนะครับ ภากรมีตารางร้อยห้าแผ่น คิดเป็นกี่หน่วย ห้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับห้าร้อยดังนั้นห้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับห้าร้อยคิดเป็นห้าร้อยหน่วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ สี่คูณสองร้อยเท่ากับเท่าไร สี่คูณสองร้อยเท่ากับแปดร้อยดังนั้นสี่คูณสองร้อยเท่ากับแปดร้อย มาดูกันต่อนะครับ เก้าคูณหกร้อยเท่ากับเท่าไร แสดงวิธีคูณแบบนี้นะครับหกร้อยคูณเก้าเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย อีกสักตัวอย่างนะครับ แปดคูณสามร้อยเท่ากับเท่าไร แสดงวิธีคูณแบบนี้ สามร้อยคูณแปดเท่ากับ สองพันสี่ร้อย การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปเรื่อยๆจนถึงเก้าร้อย นำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์คูณกัน แล้วเติมศูนย์สองตัวต่อจากผลคูณของจำนวนนั้น ธนพรมีแท่งพันสามแท่ง คิดเป็นกี่หน่วย สามคูณหนึ่งพันเท่ากับสามพันดังนั้นสามคูณหนึ่งพันเท่ากับสามพัน คิดเป็น สามพัน หน่วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับหกคูณสามพันเท่ากับเท่าไร หกคูณสามพันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดังนั้นหกคูณสามพันเท่ากับ สิบแปดพัน อีกสักตัวอย่างนะครับห้าคูณสองพันเท่ากับเท่าไร แสดงวิธีคูณแบบนี้ สองพันคูณห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่น การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าพัน นำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์คูณกัน แล้วเติมศูนย์สามตัวต่อจากผลคูณของจำนวนนั้น
การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลัก ลลิตามีขนมลูกชุบถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบสองลูก จำนวนสี่ถาด มีขนมลูกชุบทั้งหมดกี่ลูก สี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ มาดูวิธีคูณในแนวตั้งโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายกันนะครับ สี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีคูณในแนวตั้งจะเขียนแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คูณ สี่ แบบนี้ ทีนี้เขียนจำนวนในรูปกระจาย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย บวก ห้าสิบ บวก สอง แบบนี้ หนึ่งร้อย บวก ห้าสิบ บวก สอง คูณ สี่ สี่คูณสอง เท่ากับ แปด สี่คูณห้าสิบ เท่ากับ สองร้อย สี่คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย จะได้เท่ากับ สี่ร้อย บวก สองร้อย บวก แปด เท่ากับ หกร้อยแปด มาดูวิธีคูณกันนะครับ สี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คูณ สี่ สี่คูณสอง เท่ากับ แปด สี่คูณห้าสิบ เท่ากับ สองร้อย สี่คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย นำผลคูณมาบวกกันจึงได้เท่ากับ หกร้อยแปด วิธีลัด
สี่คูณสองได้แปดใส่แปดในหลักหน่วย สี่คูณห้าสิบได้ยี่สิบสิบใส่ศูนย์ในหลักสิบทดสองในหลักร้อย สี่คูณหนึ่งร้อยได้สี่ร้อย รวมกับทดอีกสองร้อยได้หกร้อยใส่หกในหลักร้อย จึงได้เท่ากับหกร้อยแปดลลิตามีขนมลูกชุบทั้งหมดหกร้อยแปดลูกนะครับ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักทำได้โดยการคูณทีละหลักเริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วยแล้วจึงคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับห้าคูณสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไร สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ดคูณห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้าใส่ห้าในหลักหน่วย ห้าคูณสองสิบได้สิบสิบใส่ศูนย์ในหลักสิบ ทดหนึ่งในหลักร้อย ห้าคูณสามร้อยได้สิบห้าร้อย รวมกับทดอีกหนึ่งร้อยได้สิบหกร้อยใส่หกในหลักร้อยทดหนึ่งในหลักพัน ห้าคูณสี่พันได้ยี่สิบพัน รวมกับทดอีกหนึ่งพันได้ยี่สิบเอ็ดพันใส่หนึ่งในหลักพันใส่สองในหลักหมื่นจึงได้เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า นะครับ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสี่หลักทำได้โดยการใช้วิธีคูณทีละหลัก เริ่มจากการคูณจำนวนในหลักหน่วยเมื่อผลคูณในหลักใดเป็นจำนวนสองหลักให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปหลักถัดไปทางซ้ายตามลำดับ